คะ
ครับพี่มอสสวัสดีครับผม
อ่าวันที่ ยี่สิบหก คุณกรภัทรดวลกับคุณเอกรินทร์นะคะ
วันที่ยี่สิบหกอ๋อวันวันวันเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ
ครับผมได้ครับดูอะไรดีครับ
อ่า นานนานหาหาอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือหุ้นตัวไหนมาจัดเลยค่ะ
ครับโอเคครับผม
<laughs> เดี๋ยวพี่เป็นกรรมการกับนักลงทุนเอง
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
อ่าว่าใครแพ้ใครชนะเมื่อกี้ให้ดวลกันแล้วระหว่างคุณธวัชชัยกับคุณประกิตนะคะให้เขาดวลกันสองคน
อ๋อคู่ซีเป็นไงบ้างครับคู่นั้น
ใช่ใช่ให้เขาดวลกันเขากลัวกันแล้วเนี่ยเขาบอก
กลัวแล้วใช่ไหมครับ
อืมก็บอกเดี๋ยวคุณกรภัทรกับคุณเอกลินแต่ถ้าถ้าทางพี่คิดว่าคุณเอวินเขาเขาเขาคงจะใหญ่กว่าคุณนะ <laughs> ตัวแกใหญ่กว่านั่นเองนะฮะ
ครับผม
อ่ะ
ครับ
เชิญค่ะสรุปภาวะตลาดวันนี้ค่ะ
ก็ จริงๆก็อย่างที่เห็นนะครับทั้งสัปดาห์
ค่ะ
เหมือนเดิมนะครับภาพตลาดโดยรวมก็เป็นภาพของการ sideway นะ
ค่ะ
จริงๆสัปดาห์นี้โดยรวมผมคิดว่าตลาดมันควรจะ sideway up ขึ้นมาแต่ว่า แรงพยุงไม่พอนะครับแต่โดยรวมก็เป็นภาพของการแกว่งออกด้านข้างนะครับทั้งสัปดาห์ก็ปิดที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดสามจุดแปดหก ก็แรงหนุนเข้ามาในช่วงท้ายตลาดนะครับ
อืมใช่ใช่
ก็ยังเป็นเรื่องตัวหุ้นพลังงานเข้ามานะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ตัวปตท.นะครับที่นำขึ้นมาก็เป็นจิตวิทยาบวกในเรื่องของตัว
อืม
แผนของตัวบริษัทเองนะครับที่เตรียมที่จะเอาธุรกิจค้าปลีกเข้ามา listed ในตลาดนะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวปตท.เนี่ยมีปัจจัยหนุนเข้ามาเพราะว่าธุรกิจค้าปลีกของตัวปตท.เนี่ยค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเชิงบวกแล้วก็ช่วยดึงจิตวิทยาของตัวกลุ่มค้าปลีกตัวอื่นขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่า ตัวกลุ่มค้าปลีกใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับด้วยไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ย ก็หมายถึงนะครับการช่วยดึงนะครับ ค่า พี อี ในการเทรดนะครับในเชิง relative ขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นตัว บี เจ ซี นะครับ ซี พี โอ เองก็ได้รับแรงส่งนะครับเข้ามา ก็ตัวตลาดก็เลยเป็นภาพการ ดีดกลับขึ้นมานะครับวันนี้ทั้งวันเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือหุ้น ที่จะเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับซึ่งจะมีผลวันที่สามสิบช่วงปิดเนี่ยยังเป็นหุ้นที่ ถูก selective buy นะครับแล้วก็ outperform ตลาดต่อเนื่องนะครับทั้งสัปดาห์นะครับ อย่างตัว บี เจ ซี ที่เราแนะนำเนี่ย ก็ ขึ้นมาชนแนวต้านแรกที่เรามองบริเวณห้าสิบสี่บาทยิงทะลุไปห้าสี่สองห้าด้วยนะแต่ยังยืนไม่ได้นะครับย่อลงมาปิดที่ ห้าสามจุดห้า ก็ยังเป็นการยืนของในกรอบของการ break trend ขึ้นมานะครับก็ถ้าดูโมเมนตัมแบบนี้เนี่ยซิกแซกไปที่ห้าสิบห้าบาทมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับแนวรับหลักเขาก็ที่เดิมนะครับบริเวณ ห้าสิบสองนะครับจุดจุดห้านะครับก็เป็นฐานรับของตัว บี เจ ซี ไปรอบนี้นะครับก็เม็ดเงินที่เราคาดหมายไว้ก็ประมาณ เน็ตบายของตัว บี เจ ซี ประมาณ เกือบเกือบหกสิบล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นภาพเชิงบวกนะครับ
ซื้อตัวนี้ตัวเดียวเหรอคะ
อีกตัวนึง ตัว บี เจ ซี ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัว เค ซี อี นะครับ แล้วก็ เอส ซี บี ครับ สามตัว
อ๋อ หกสิบล้านเหรียญนะฮะ
ครับ แต่หกสิบล้านเหรียญตัวเดียวนี่คือตัว บี เจ ซี เป็นตัวที่เข้าใหม่แล้วก็เยอะสุดครับผม
จริงเหรอ เหรอเหรอซื้อขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ในส่วนตัว เอส ซี บี เองนะครับ อีกตัวนึงที่เราชอบเพราะว่าราคาลงมาลึกนะครับ แล้วก็
เอสซี บี ค่ะ
มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่
อืม
เอ็ม เอส ซี ไอ เพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่
ค่ะ
ถูกเพิ่มน้ำหนักนะครับ ก็ดูการกลับมาปิดนะครับ
อืม
ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้เนี่ยก็ลุ้นนะครับ เบรกผ่าน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ก็อาจจะไปที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า นะครับ จุดนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ แนวรับก็ดูฐานวันนี้เลยนะครับ บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสองห้า นะครับ เป็นฐานของตัว เอส ซี บี ครับ
อืมค่ะ
เคซี อี เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เน้นนะครับ แต่ว่ามันก็เข้าเหมือนกันนะครับ
ตัวไหนนะคะเคซี
ก็พบว่า
อี
เค ซี อี นะครับเข้าใหม่ประมาณ
อ๋ออ๋อ
ยี่สิบห้า ล้านเหรียญนะครับ
อ๋อปิงมันแนะนำไปละ เคซี
ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่คุณประกิตเขาชอบอยู่นะครับ
อี
ก็ดูตามปิงไปแล้วกันนะครับ
<laughs> จะได้ไม่ซ้ำเขาเดี๋ยวเต็มพอร์ต
แต่ผมบอกบอกแนวรับไว้แล้วกันนะ
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเท่าไหร่นะคะร้อยสี่สิบสี่
ในตัวย่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอาขออภัยครับ หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ
สิบสี่บาทนะอ่า
หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับผมครับแต่ต้านบนจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนจะเบรก
แนวต้าน
หนึ่งร้อยสิบหก ได้เนี่ยก็มีโอกาสไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันสำหรับ เค ซี อี นะครับ
โอเคค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นหุ้นกลุ่มหลักๆ ส่วนตัว Mid Small Cap เรานะครับ ไล่ทีละตัวแล้วกัน
เชิญค่ะ
เมื่อเช้าแนะนำ อี พี จี ไว้นะครับ
อี พี จี ขึ้นเนาะ
ครับ ก็ขึ้นมาจริงขึ้นมาถึง สิบสี่ บาทด้วยนะแต่ยังยืน สิบสามจุดเก้า ไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่เป็น Top Trading ของสัปดาห์หน้าได้สำหรับหุ้นที่เราเพิ่งมีการทำบทวิเคราะห์นะครับ เชิงลึกออกมานะครับสำหรับ อี พี จี ก็ให้มูลค่าพื้นฐานปีหน้านะนะครับ ที่บริเวณ สิบแปดบาทสามสิบ นะครับ ก็ อี พี จี ก็ดูแนวต้านสั้นๆน่ะ สิบสามจุดเก้า ก่อนนะครับ ถ้าเบรกได้ก็น่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นระยะสั้นที่แข็งแรงขึ้นนะครับ ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่
ค่ะ
สิบสี่จุดสอง กับ สิบสี่จุดหก ครับสำหรับตัว
ค่ะ
อี พี จี เอ่อถัดมานะครับหุ้นที่ผมแนะนำแล้วก็จริงๆเห็นนักทุนถามมันเยอะนะครับ ก็ เอส ที พี ไอ นะครับ ก็ยังการพักออกด้านข้างอยู่
ค่ะ
ตัวนี้รอนะครับ รอจังหวะเบรก สิบ บาทยี่สิบ นะครับ เบรกได้แล้วยืนได้เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเป็นเทรนด์ของการแกว่งตัวขึ้นรอบใหม่ โดยรวมนะครับโมเมนตัมยังเป็นการยก low ต่อเนื่องนะครับเราดูภาพเชิงเทคนิคประกอบก็เห็นว่าเป็นหุ้นที่มีลักษณะการสะสมต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
วันนั้นมีนักลงทุนถามมาว่า เอส ที พี ไอ ปรับโครงสร้างยังไงนะครับ ก็คือถ้าเราเข้าใจภาพธุรกิจบริษัทเนี่ยโดยรวมก่อนหน้านี้เขาเน้นในเรื่องตัวการก่อสร้างโมดูลนะครับ โครงการโปรเจกต์ แอล เอ็น จี ใหญ่ๆในต่างประเทศนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่างานประเภทนี้เนี่ยนะครับ บางทีมันมีช่วงรอยต่อของการประมูลงานที่ล่าช้านะครับ ก็ทำให้บริษัทเนี่ยเริ่มผันตัวเองมาทำตัวโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ด้วยเงินสดที่มีอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน ล้านบาทเนี่ยก็จะเห็นว่า เอส ที พี ไอ เริ่มมองหาโอกาสในการทำโรงไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ทำให้ตัวฐานกำไรเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีการขยายตัวโรงไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้นนะครับ เขาก็จะมีรายได้ที่ไม่ผันผวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มูลค่าพื้นฐานเราให้ไว้ที่เดิม สิบห้า บาทนะครับ เป็นมูลค่าของปี หนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็ฐานรับก็ตรงนี้แหละนะครับบริเวณ เก้าจุดเจ็ดห้า นะครับของตัว
ค่ะ
เอสที พี ไอ ถัดมานะครับตัวนำยงนะครับเห็นย่อๆลงมาก็
ค่ะ เอ็นวายทีค่ะ
ถามกันมาเยอะนะครับจริงๆที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าถ้าดูเทรนด์เทคนิคประกอบเนี่ย สิบสามจุดแปด ไม่ควรย่อหลุดถ้าหลุดเนี่ยคนเล่นสั้นต้องหลบออกมาก่อนนะครับแต่โดยรวมผมเคยพูดไว้ว่าฐานลึกๆก็คือบริเวณ สิบสามจุดสอง จนถึง สิบสาม บาทนะครับคือวันนี้ลงมาฐานลึกนะครับแล้วก็จะเป็นฐานของการพักที่จะขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นภาพการจบรอบยังเป็นหุ้นที่ผลประกอบการนะครับเป็นภาพของการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับตามอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ย มีโอกาสเห็นการรายงานตัวเลขส่งออกยานยนต์นะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ผมคาดเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเห็นการส่งออกยานยนต์เร่งตัวขึ้นอีกนะครับนั่นก็หมายความว่า earning ตัวลำยงน่าจะดีขึ้น คิว ออน คิว จากไตรมาสสาม นะครับหุ้นน่าจะมีแรงขับเคลื่อนเข้ามาก็ดูแนวต้าน
ค่ะ
สิบสามจุดเจ็ด นะครับกับบริเวณ สิบสี่จุดหก นะครับแล้วก็ สิบห้า บาทแนวรับก็ สิบสามจุดสอง กับ สิบสาม บาทนะครับมูลค่าพื้นฐานให้ไว้ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด เป็นมูลค่าพื้นฐานของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ พี เอส ที ซี นะครับผมไล่ทีละตัวเพราะว่ามีคนถามมาเยอะ พี เอส ที ซี นะครับจริงๆพูดซ้ำจากเมื่อวานก็คือ งบไตรมาสสามนะครับน่าจะเป็น bottom out เพราะว่า มีค่าใช้จ่ายในเรื่องตัวการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาซ่อมแซมโรงไฟฟ้านะครับเพื่อรันใหม่ก็เป็นโครงการโรงไฟฟ้าที่เขา ซื้อเข้ามานั่นแหละนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็บันทึกแล้วเสร็จน่าจะจบในไตรมาสที่สามไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีโรงไฟฟ้าที่สามารถจ่ายไฟเชิงพาณิชย์ก็คือขายได้อยู่ประมาณห้าเมกะวัตต์ คิว สี่ นี้นะครับจะเป็นจุดที่อีกยี่สิบสี่เมกะวัตต์นะครับ
ค่ะ
จะสามารถจ่ายไฟได้ก็ให้ทยอยดูนะครับว่า มีการประกาศนะครับจ่ายไฟได้จริงไหมถ้าได้เนี่ยจะเป็น catalyst ต่อราคาหุ้นนะครับเพราะว่าจากห้าเมกะวัตต์ก็ขยับมาเป็นสามสิบเมกะวัตต์นี้ราคาหุ้นควรจะมี dynamic ขึ้นนะครับแต่โดยรวมต้องบอกก่อนว่าหุ้นมันติดอยู่ใน cash balance สภาพคล่องโดยรวมคงไม่ได้เยอะแต่ว่าผมว่าเป็นหุ้นลักษณะการซื้อสะสมนะครับแนวต้านดู
ค่ะ
ศูนย์จุดหกแปด นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับ ส่วนแนวรับก็ ศูนย์จุดหกสี่ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ เอราวัณค่ะ
เอราวัณนะครับ เอราวัณวันนี้ย่อลงมานะครับก็ลงมาที่ฐานรับบริเวณ สี่บาทสี่สิบ จริงๆถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าก็คงเป็นเรื่องการ ปรับลดความเสี่ยงในเรื่องตัว ไตรมาสสี่นะครับผลกระทบกลุ่มโรงแรมในโดนเหมือนกันหมดนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับแต่โดยรวมเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องบอกนิดนึงว่าสิ่งที่ผมมองเชิงบวกก็คือแม้นะครับตัวหุ้นเอราวัณเนี่ยนะครับจะมีปัจจัยลบเข้ามาต่อเนื่องระหว่างทางนะครับแต่ในแง่ของตัว โครงสร้างธุรกิจระยะยาวเนี่ยนะครับเขาทำได้ค่อนข้างดีก็คือยังคงมีการขยายนะครับ
ค่ะ
ตัวโรงแรมใหม่ๆต่อเนื่องนะครับแล้วก็เดินหน้าตามเป้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยให้จับตาดูนะครับวันที่เศรษฐกิจเราเริ่มดีขึ้นนะครับการท่องเที่ยวของโลกดีขึ้น เอวันเป็นตัวที่มี growth momentum ค่อนข้างดีมากๆก็ยังเป็นหุ้นที่แนะนำทยอยซื้อสะสมอยู่ ภาพเทคนิคระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
สี่บาทสี่สิบ ส่งสัญญาณ negative นะต้องบอกก่อนนะครับอาจจะย่อลงมาได้ที่ สี่บาทสามสิบสี่ นะครับตรงนี้จะเป็นฐานแต่โดยรวมผมไม่คิดว่าจะราคาราคาหุ้นจะกลับไปที่สี่บาทอีกรอบหนึ่งก็ ยังเป็นลักษณะการซื้อสะสมเพื่อการลงทุนอยู่นะครับสำหรับตัวเอราวัณ
อ๋อ ต้องซื้อสะสมใช่ไหมฮะ
ครับผม
เออ ลงทุนนะ ไม่ใช่ซื้อวันนี้ออกพรุ่งนี้นะ
ครับจริงๆหุ้นผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการการลงทุนนะครับ
ใช่ สบายๆเย็น
อีกตัวหนึ่งที่ พี่ม่อนกังวลเนาะแล้วก็ย่อลงมานะครับแต่มันลงมาที่ฐานพอดี
ๆตัวไหนอะ
เอ่อเราเคยพูดถึงตัวสาลี่นะครับจริงๆก็ขึ้นมาใกล้ๆแฟร์แล้วแหละนะครับ
อ๋อสาลี่ สาลี่สาลี่
แล้วก็ผมบอกไว้ว่าจุดแนวรับบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดแปด อย่าย่อหลุดถ้าหลุดเนี่ย คนเล่นรอบขายทำไรก่อนนะครับแต่ถ้ามันหลุดมาแล้วนะปัจจุบันมันหลุดมาแล้วนะครับลึกเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหกหก เป็นฐานนะครับจริงราคาหุ้นลงมาที่ประมาณ หนึ่งจุดหกหก พอดีนะครับตอนนี้เริ่มกลับมารอบใหม่ ก็ภาพโมเมนตัมกลับตัวนี้เป็นขาขึ้นระยะสั้นรอบใหม่ค่อนข้างดี นะครับก็ดูแนวต้านที่
อืม
หนึ่งจุดแปดหก กับ หนึ่งจุดเก้า ได้มีอยู่ถือได้นะครับตัวนี้ครับ
อ่า ปลอบใจถือได้นะฮะ
ครับจริงๆก็ซื้อตามเรามาน่าจะได้กำไรกันนะนะครับ
อ่ะได้ได้ค่ะคุณกรภัทร
เพราะว่าเราแนะนำเริ่มบาทยี่สิบอะนะ
อ่าใช่ใช่ ใช่คุณกรภัทรพอดีแนะนำทุกวันมันขึ้นมาทุกวันคนคงตามกันทุกวันแหละมั้ง
ครับผม
เออตามจนมาใกล้จะบาทแปด
เออต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับบางตัวเนี่ยเอ่อถ้าเกิดเราเห็นทุนเสียเปรียบนะครับ
ห้าทุนเสียเปรียบ
แล้วก็คุณไม่ได้ซื้อกับผมแต่แรกๆเนี่ย เอ่อผมแนะนำเนี่ยก็คือหมายถึงพูดถึงคนที่เริ่มตามกันมาแต่แรกนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คนที่เข้าที่หลังเนี่ยต้องแนะนำนิดนึงก่อนว่า ให้ดูจุด stop loss ด้วยในการเก็งกำไรนะครับอย่างตัว
อืม ค่ะ
เอส ที พี ไอ เนี่ยนะครับก็เราเริ่มกันช่วงบริเวณเก้าบาทครับพอขึ้นมาเนี่ยนะครับผมจะบอกจุดในการล็อก
เก้าบาท อืม
profit เสมอนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหลุดตรงนี้เราต้องมีการแบ่งบ้างนะครับแต่โดยรวมหุ้นที่แนะนำส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นเชิงพื้นฐานละนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะซีรีส์แซดฮะเชิญฮะ
แล้วก็ ตัวบ้านปูเหมือนเดิมยังคอมเมนต์ไม่ได้นะครับนะครับผม
ฮะอะไรคะ
ตัวบ้านปูนะครับยังคอมเมนต์ไม่ได้นะครับพอดีมีคนถามมาครับผมครับ
คอมเมนต์ไม่ได้อ๋อได้ คอมเมนต์ไม่ได้บายมา
ครับ
<laughs> อ่ะเชิญซีรีส์แซดค่ะ
โอเค เอส ห้าศูนย์ แซด หนึ่งหก นะครับก็ ออกข้างนะพี่ม่อน
ค่ะค่ะ
ก็แนวรับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เก้าศูนย์หก เป็นจุด stop loss ของคนเล่น trading long นะครับ
ค่ะ
ต้านบนก็ เอ่อ เก้าสองสาม นะครับกับ เก้าสี่ศูนย์ นะครับก็ยังเป็นกรอบนี้อยู่นะครับ
ค่ะ คนคนเล่นลองนะ
คน trading long ครับคือผม
โอเค
ตัวนี้ผมไม่แนะนำยังไม่แนะนำ short นะครับ
เออ
ยกเว้นหลุด เก้าศูนย์หก อาจจะเป็น follow short ได้นะ
โอเคนะ
ครับ
อ่าได้ค่ะ ทองคำก็เหมือนเดิมไหม ยือ
ทองคำก็จริงๆลงมาแล้วนะพี่มนเพราะเราคุยกันไว้ว่าคนถือ
อืม
short อยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้ปิดทำกำไรเนี่ยถ้าไม่กลับไปยืนเหนือหนึ่งสองสามหกนะครับเราถือ short ต่อนะครับเพราะมีโอกาสซิกแซกลงมาที่พันสองตอนนี้คือใกล้ๆละคือลงมาตรงนี้ผมแนะนำปิดทำกำไรดีกว่านะนะครับวันนี้ใครมีทองอยู่ครับผมปิดทำกำไรดีกว่านะครับผม
ค่ะ อืมขาย short มา อืม ขายทำกำไรออกไปเลยนะ ค่ะ
ครับผมเพราะมันใกล้พันสองละนะครับเพราะว่าจุดพันสองเนี่ยมันมีโอกาสลงมาเป็นเอ่อ
ค่ะ
double bottom แล้วก็ reverse กลับได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมก็ปิดทำกำไรก่อนดีกว่านะครับค่อยดูอีกทีหนึ่งครับ
อืม ได้ค่ะคุณกรภัทรอ่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ครบถ้วนนะคะสำหรับ